กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ เตรียมจัดงานประกวดรางวัลการออกแบบยอดเยี่ยม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือรางวัล Design Excellence Award สองพันยี่สิบห้า DEmark ภายใต้แนวคิด THE LIVABLE CREATION สร้างสรรค์อย่างน่าอยู่ เพื่อส่งเสริมผลงานที่มีความโดดเด่นด้านการออกแบบ เน้นการส่งเสริมการออกแบบที่ส่งเสริมการสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการออกแบบเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิต เป็นการผลักดันสินค้าไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับโลก
รางวัล DEmark เนี่ยนะเป็นรางวัลระดับประเทศที่เรามอบให้กับนักออกแบบนะคะแล้วก็นักสร้างสรรค์ ผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งเราจัดมาแล้ว สิบแปด ปี แล้วก็ในในในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยก็มีผู้เข้าร่วมงาน ที่ส่งผลชิ้นผลงานเข้าประกวดเนี่ยนะคะก็ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย รายในแต่ละปีนะคะเราก็คาดว่าปีนี้เราอยากจะให้มีมา มากกว่า ห้าร้อย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ขอเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยนะคะเข้าส่งชิ้นผลงานเข้ามาประกวดเพราะว่ารางวัลนี้ถ้าบอกว่ามันมีความสำคัญอย่างไรมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่ามันจะช่วยยกระดับสินค้าแล้วมันก็จะช่วยยกระดับภาพลักษณ์ ของทั้ง ตัวองค์กรเองแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับผู้ออกแบบด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยในภาพรวมก็จะยกระดับประเทศไทยด้วยให้เป็นที่ยอมรับในระดับเวทีสากลว่าประเทศไทยมีนักออกแบบที่ มีความสามารถนะคะแล้วก็การออกแบบของเราเนี่ย ในส่วนของ DEmark เองเนี่ยเราก็ได้มีการร่วมมือแล้วก็มีการส่งชิ้นงานที่ได้รับรางวัลของ DEmark เนี่ยไปประกวดในระหว่างประเทศด้วยนะคะเรามีการส่งไปประกวดที่ประเทศญี่ปุ่นสำหรับรางวัล G-Mark ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย เราก็มีได้ส่งไปแล้วประมาณห้าร้อยกว่ารายการนะคะแล้วก็มี อันนี้คือส่วนที่ได้รับรางวัลมานะคะ ซึ่งเราถือว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างยิ่งเรามีการขยายความร่วมมือกับ ประเทศต่างๆอย่างเช่นไต้หวันแล้วก็ฮ่องกงแล้วก็ในอนาคตเราอาจจะมีการขยายความร่วมมือไปกับ สห เยอรมันเยอรมนีนะคะที่อยู่ในสหภาพยุโรปนะคะเพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับนักออกแบบของประเทศไทยค่ะเพราะฉะนั้นก็ถือว่า งานนี้เนี่ยนะคะขอเชิญชวนให้น้องๆที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะมาสมัครกันเยอะๆค่ะเราไม่จำกัดอายุนะคะมาได้หมดค่ะ
ท่านอธิบดีคะขออนุญาตเรียนถามคำถามหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเทรนด์การออกแบบที่น่าจะเหมาะกับตลาด ที่ที่เราเห็นว่ามันเหมาะสมเนี่ยโดยที่มีเอกลักษณ์ของไทยแล้วก็เรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อม การออกแบบแบบไหนที่เข้าตาคะ
เออ ถามว่าการออกแบบแบบไหนจะเข้าตาเหรอคะ จริง ๆ ในเรื่องของ sustainability แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง environment เนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องที่สังคมโดยรวมให้ความสนใจอยู่แล้ว แล้วก็นักออกแบบไทยและผู้ประกอบการไทยเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อยู่แล้ว ซึ่งอันนี้จึงเป็นที่มาว่าในในในเรื่องของ DEmark เนี่ยนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่เคยให้รางวัลนี้ แต่ว่าปีนี้เป็นครั้งแรก ที่เราให้รางวัลเราเรียกว่า social impact หรือว่ารางวัลที่มีผลทางสังคมนะคะ ซึ่งก็คือรางวัลเรื่องพวกนี้ค่ะ เรื่องการที่มี sustainability นะคะ แล้วก็มีการออกแบบโดยที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม แล้วก็คำนึงถึงในเรื่องของคุณประโยชน์ในการใช้สำหรับบุคคลต่างๆด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ